สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 57 นะครับ เหมามาใหม่นะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับท่านใดเข้ามารับชมและสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ท่านจะได้รับชมพระเก่าๆสวยๆบ้านๆหลากหลายรายการนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์นี้นะครับ ทักหรือโทรนะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ ตามนี้นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ ในที่มีไลน์อยู่แล้วนะครับ พระสวยๆเก่าๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระรัตนะนะครับ โบราณนะครับ ลงรักปิดทองเก่า อายุ 200-300 ปีนะครับ เก่ามากๆนะครับ รักและทองสวยงามนะครับ พระรัตนะนะครับ หน้าตักประมาณ 1 นิ้วครับ ดินไทยนะครับ เป็นพระยุคโบราณครับ รักและทองนะครับ สวยเดิมๆผิวหิ่งๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆครับ พระรัตนะโบราณอายุ 200-300 ปีครับ ของเข้าใหม่นะครับสวยๆหลายรายการนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต หายากสร้างน้อยนะครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ นั่งถือพัดยศแล้วก็กดนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ จังหวัดภูเก็ต หล่อโบราณนะครับ หล่อตันนะครับ สวยมากๆนะครับ ท่านเป็นเกจิเก่ายอดนิยมนะครับ ภาคใต้นะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง นั่งอยู่บนฐานนะครับ สวยงามนะครับ ผิวสวยๆเก่าๆมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ มาใหม่คู่ยกคู่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับณสังคติครับต่อโค้ดนะครับ สวยเก่าคมชัด ท่านเป็นเกจิยอดนิยมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เหรียญรุ่นแรกพศ11ครับ หลวงพ่อเนื่องยอดนิยมนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดยอดนิยมนะครับ พิมพ์นี้นะครับณสังคติครับ ตรงนี้นะครับ สวยเก่าคมชัดครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำนะครับ หลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณี สมุทรสงครามครับพศอยู่ด้านหลังนะครับ 2511 ครับ ผิวสวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับ เหรียญที่2นะครับ สวยเช่นกันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับณสังคติหลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณีสวยเก่าคมชัด ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิเก่านะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมนะครับ รุ่นแรกครับ 2492 สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยๆเก่าๆแห้งๆธรรมชาติครับ วัดตโนดหลวง พอเจอท่านที่ศรัทธาบารมีนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผิวสวยเก่าและงดงามมากครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิเก่ายอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ สุดยอดหายากเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ รับชมอยู่ในขณะนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามที่แจ้งไว้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ห่วงเดิมคู่ตัวนะครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เนื้ออัลปาก้าปี 03 รุ่นแรกครับ สวยเก่าคมชัดสภาพงดงามมากๆนะครับ หายากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ ปี 03 นะครับ ทองคำก็มีนะครับ เงินก็มีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ ปี 03 ยอดนิยมนะครับ เกจิยอดนิยมจังหวัดเพชรบุรีครับ พ.ศ. อยู่ด้านนี้นะครับ ปี 03 ให้ชมชัดๆนะครับ สวยเก่าคมชัดครับ มาใหม่ๆนะครับ อายุ 82 นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ จากออ่างนะครับ วิ่งมาชนศีรษะนะครับ ตำหนิในพิมพ์นะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ สวยคมชัดครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพระใสวัดโพธิ์ชัยนะครับ 2497 จังหวัดหนองคายครับ เหรียญหลวงพ่อพระใสยอดนิยมนะครับ จังหวัดหนองคาย เป็นเหรียญพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ ด้านหลังจะเขียนงานเทศกาลนะครับ หลวงพ่อพระใสหนองคายนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองคายนะครับ หลวงพ่อพระใส 2497 ครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือ เหรียญเกจิชื่อดังสายอีสานนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เหรียญปี 2517 มีจารนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นรอยจารเก่าสวยงดงามนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกุโบราณนะครับ กุวัดป่าไม้แดงนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ อำเภอบางระจันนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ กุเก่าโบราณ เนื้อตะกั่วสนิมแดง สร้างน้อยหายากนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ จัดว่าเป็นพระยุคสมัยลพบุรีนะครับ มาฝังกุนะครับ ที่วัดป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรีครับ ขึ้นกุน้อยมากนะครับ เนื้อนี้นะครับ เก่ามากๆครับ พระยอดนิยมนะครับ พระนาคปกนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยๆเดิมๆครับ สนิมแดงนะครับ งดงามมากนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในภาพนะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ ดอนตันนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดน่านนะครับ เหรียญรุ่นแรกครับ หลวงพ่อวัดดอนตันอำเภอท่าวังผา เหรียญกงจักรยอดนิยมนะครับ ยังสวยนะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ห่วงเดิมคู่ตัวยังอยู่ครับ หลวงพ่อวัดดอนตัน สุดยอดความสวยประสบการณ์สูงนะครับ หายากสุดๆนะครับ หลวงพ่อวัดดอนตันยอดนิยมนะครับ จังหวัดน่านครับ พระนางพญานะครับ สมเด็จโตวัดระฆังนะครับ หนึ่งเดียวนะครับ หายากสุดๆนะครับ ลักเก่า100 กว่าปีนะครับ เป็นพระเนื้อผง พิมพ์พระประธานนะครับ สร้างไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สมัยก่อนนะครับ ด้านหลังก็สวยเดิมนะครับ จุ่มลักเก่าทั้งองค์ครับ พระเก่าโบราณครับ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่ ยังสวยนะครับ ลักเก่ามากๆนะครับ พระนางพญาโบราณ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เหมามาใหม่เช่นกันนะครับ เกศทะลุซุ้มครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัด สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน พระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับ องค์ที่1ของรายการพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ พระสมเด็จเก่าๆยอดนิยมครับ องค์ที่1เนื้อสวยมากนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับลำดับที่1ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2นะครับของรายการนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ องค์ที่2เก่าสุดๆนะครับ พระสมเด็จบ้านๆนะครับ บางนะครับและมีน้ำหนักมากครับลำดับที่2ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สุดยอดพระเก่าและสวยนะครับ องค์ที่2นะครับ พระสมเด็จมีคราบความเก่างดงามนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมพิมพ์ปกโพ เนื้อที่สวยเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด องค์ที่3ครับ เก่าและสมบูรณ์มากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ 0620176742 เบอร์นี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ น่าจะเป็นของวัดระฆังนะครับ เก่ามากๆครับ พระสมเด็จโบราณบ้านๆ เหมาออกมานะครับ ล่าสุดนะครับ องค์ที่ 3 นะครับของรายการนะครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อดินยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่นกครับ ขยันหากินนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ผงเต็มนะครับ ผงเดิมยังอยู่นะครับ งดงามมากครับ พระเนื้อดินเกจิเก่าอายุเป็นร้อยปีครับ วัดบางนมโคครับ สวยเดิมสุดๆนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ หลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่นกโบราณนะครับ สวยมากนะครับ ต่อกันด้วยพระชุดเบญจภาคีนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระผงสุพรรณนะครับ สวยเก่าและงดงามนะครับ พระผงสุพรรณ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยๆบ้านๆนะครับ มีคราบกู่เก่านะครับ งดงามมากนะครับ ติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระสวยๆแบบนี้นะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับทุกท่าน ผิวสวยงามนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ พระผงสุพรรณเก่าๆสวยๆครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อพระพุทธยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหัวงิ้ว 2483 ครับ พิมพ์พระพุทธนะครับ รูปหล่อเก่า ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ สร้างและปลุกเสกนะครับ โดยหลวงพ่อเดิมนะครับ สมัยนั้นนะครับ 2483 สวยงามและเก่ามากๆครับ ให้ชมชัดๆนะครับ มีรอยเจาะอุดกิ่งนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์พระพุทธนะครับ วัดหัวงิ้ว สวยและสมบูรณ์มากครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ เข้าใหม่ล่าสุดครับ EP ที่ 57 นะครับ คลิปนี้นะครับ สุดยอดหายากครับ ของสวยๆเก่าๆนะครับ หลายรายการนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระรัตนยอดนิยมนะครับ อายุ 200-300 ปีครับผม สร้างไว้ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 57 จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมและสนใจรายการไหนนะครับ แอดไลน์ทักหรือโทรนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม